ครับ ใครที่ใช้คอมรุ่นนี้นะครับ ของอีซูซุนะครับ มีข้อแนะนำนะครับ ใครที่แอร์ไม่เย็นนะครับ ที่เติมน้ำยาหนึ่งครั้งสองครั้งนะครับ ก็อยากแนะนำว่าให้เช็คน้ำมันคอมด้วยนะครับ ถ้าเราเติมแต่น้ำยาแอร์คอมที่มีราคาแพงสุดนะครับ อาจจะเสียนะครับ เพราะว่าน้ำมันคอมไม่มีเลี้ยงในตัวเขานะครับ ก็จะกลายเป็นเหล็กสีเหล็กนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ข้างในน่าจะเสียนะครับ น้ำมันคอมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ให้ท่านตัวนี้200นะครับ200ก็ให้เราจับที่ครึ่งขวดอย่างนี้นะครับ ถอดสายใหญ่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เติมนะครับ เติมให้เขาได้อยู่ที่ครึ่งขวดนะครับ อยู่ที่100นะครับ ก็แล้วเราก็นี่นะครับ ก็มาเช็คแรงอัดได้นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างตัวนี้แรงอัดเขาไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าระหว่างสองตัวเนี่ยวาล์วเขารั่วถึงกันแล้วนะครับ ก็จะให้ดูน้ำมันนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือข้างในเขาตัวเนี้ยแต่ว่าเป็นอาการฝืนก็ได้นะครับ ฝืนนะ พอเขาไม่มีน้ำมันคอมแล้วมันไม่เย็นนะครับ ก็อาจจะมีการยังใช้งานต่อในขณะที่น้ำยาเขาไม่เต็มนะครับ พอน้ำยาไม่เต็มก็เขาก็จะมีความร้อนสูงนะครับ เพราะว่าการทำงานไม่ครบระบบนะครับ พอไม่ครบระบบก็เขาก็ไม่สามารถสั่งตัดความเย็นได้นะครับ ตัวเนี้ยก็จะหมุนตลอดเวลานะครับ จริงๆตัวนี้เขาจะหมุน หมุนพอความเย็นได้เขาก็จะหยุดนะครับ อยู่ที่อุณหภูมิที่เราตั้งตรงเทอร์โมนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะตัดนะครับ ตัดต่อเพื่อ reset น้ำยาไหลย้อนกลับคืนมาที่เดิมนะครับ ไหลขึ้นมาอยู่จุดเดิมแล้วก็จะดันไปใหม่นะครับ จะสลับกันทำงานอยู่อย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ถ้าใครเติมน้ำยาหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วก็ให้อย่าลืมเช็คเติมน้ำมันคอมด้วยนะครับ คอมรุ่นนี้จะมีปัญหาเรื่องรั่วนะครับ จุดรั่วแล้วน้ำมันคอมเขาไหลออกไปตรงที่จุดรั่วนะครับทำให้ในตัวน้ำมันคอมในตัวคอมไม่มีน้ำมันนะครับ ก็ทำให้คอมพังนะครับ โอเคครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ยางสามปุ่มถ้าอย่างนี้ก็ยังไม่มีปัญหานะครับ ยังใช้ได้นะครับ ถ้าเขายังจับยังเกาะปกตินะครับ แต่ว่าก็จะมีเสียงดังนะครับ หลักๆเลยก็ให้โฟกัสที่น้ำยาแอร์รั่วตรงแผงคอยล์เย็นนะครับ หรือเขาอาจจะรั่วที่จุดไหนนะครับ ครับคลิปนี้ก็จะมาบอกให้ป้องกันจุดที่แพงที่สุดนะครับ ของระบบแอร์นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ สวัสดีครับ